สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็จะมาขี่สเก็ตบอร์ดเหมือนเคยครับวันนี้
เราได้โทรศัพท์
ตอนนี้เราจะเปลี่ยนเครื่องถ่ายนิดนึงนะท่านผู้ชมนะ ภาพก็จะเป็นแบบไอ้นี่นิดนึงเพราะว่าอันนี้มันเป็นโทรศัพท์ถ่ายเนาะคุณตัวเพิ่งซื้อโทรศัพท์ใหม่ท่านผู้ชม
ของน้องมีสุดก็ซื้อ
นะครับ
iPad
ไปเราพร้อมมาแล้วเราไปเลยนะครับ อาจจะยังไม่นิ่งเท่าไหร่นะคุณตัวยังถ่ายโทรศัพท์ไม่ค่อยชินครับ นะครับ ไป โอ้ เดี๋ยวพ่อจะอยู่นิ่งๆนะให้หนูขี่ไปเลยนะ แผนกล้องจะตามไม่ทันนะท่านผู้ชม ยาวๆไปเลย ขี่ยาวๆไปนู่นได้ไหมยาวๆแล้วก็กลับมา พ่อจะได้ถ่ายยาวๆท่านผู้ชมบอกว่าอยากให้ดูน้องมิสุกเล่นแบบยาวๆ ไปครับ ยาวไปนู่นเลย ตอนนี้ก็เวลาประมาณสัก5 โมงเย็นนะท่านผู้ชมนะแต่มันจะมืดนิดนึงครับพอดีวันนี้คล้ายๆฝนจะตก นะครับคล้ายๆฝนจะตก นั่น ขยับกลับมาแล้ว กลับมาลูก ตอนนี้ก็ เตรียมทำความสะอาดครับพรุ่งนี้ก็น่าจะได้เปิดเทอมนะแต่เด็กยังไม่มานะครับ เด็กก็ยังฉีดวัคซีนไม่เสร็จน่าประมาณสัก1 ธันวานะครับ แต่ตรงพรุ่งนี้ก็ คุณครูทุกคนก็มาทำงานแล้วนะครับ นักเรียนก็เริ่มเรียนออนไลน์กันนะครับเอาขี่มานี่มา ยาวๆมาเลยไหลๆลื่นลัดลื่นลัดเลย นี่ ดีไหมลื่นปืนลื่นปืนไหม เดี๋ยวเราจะรีวิวให้ดูนะครับว่าเราได้อุปกรณ์อะไรเกี่ยวกับช่องของเราใหม่เนาะ เดี๋ยวตอนเย็นๆแล้วเราจะกลับไปถ่าย <laughs> มีแต่อะไรแบบกิ๊บเก๋กิ๊บเก๋นะท่านผู้ชมนะ มา เอาต่อ เราจะขี่ไปไหนต่อ ขี่ไปยาวไปนู่นเลยไป1 2 3ไป ขอยาวๆหน่อยค่ะขอยาวๆหน่อย ยาวไปนู่นเลย เอาไปนู่น ออกกำลังกายครับ กิจกรรมก็มี ประมาณนี้นะครับช่วง แต่ 2-3 วันที่แล้วเราไม่ได้ถ่ายเนาะ 2-3 วันที่แล้วครูตัวไปติดธุระนิดนึงครับ พอดีเราก็ มีงานที่ต้องสะสางนิดนึงก็เลยไม่ได้ถ่าย 2-3 วันที่แล้วนะครับ วันนี้ก็ว่างแล้ว จากกิจกรรม โอ้ตรงนี้มันสว่างดีหรอกตรงนี้สว่างดีแล้วก็เล่นตรงนี้ต่อก็ได้ไหม เล่นตรงนี้ต่อก็ได้เนาะเนี่ยตรงนี้เพราะว่า <gasps> เนี่ยมันดีครับ อ้าย เออ ฮะ อ๋อมันมีเม็ดข่อยเหรอ อ๋อมันทั้งใบ คือใบไม้เหรอ เดี๋ยวเปลี่ยนที่ก็ได้ ขอท่าเฟี้ยวฟ้าวหน่อย เฟี้ยวฟ้าวดึงดังดึงดังหน่อย เออ เออ สะบัดป้ายสะบัดป้าย ยาวป้าย <laughs> ยาวไปยาวมา เอาซัดยาวๆมาทางนี้หน่อยซัดยาวๆมาทางนี้หน่อย ยาวๆมายาวๆมา ยาวไปยาวไป ไม่ได้ขี่นานก็ 3-4 วันก็ให้ขี่เยอะๆเลยวันนี้น้องมิสุกขี่เยอะๆ ขอเลี้ยวเป็นครึ่งวงกลมได้ไหมเลี้ยวเป็นแบบครึ่งวงกลมอ่ะปื๊ดหมุนติ้วติ้วอย่างเงี้ยได้ไหม อ่ะลองดู นั่นแหละ นี่ โอ้โหเวียนหัวแล้ว ไปต่อ ยาวๆเลย เหนื่อยเมื่อไหร่บอกนะ ดีแล้วค่ะ เยี่ยมมากเลยค่ะ อ้าวขับยาวๆมาอีกสักรอบหนึ่งแล้วก็พอละ อ้อมฝั่งนู้นเลยนะลูกอ้อมฝั่งนู้นมาเลย อ้อมฝั่งนู้นแล้วยาวมานี่เลย เยี่ยม อ่ะโอเค สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็น่าจะพอแค่นี้ก่อนเนาะท่านผู้ชมเนาะ วันนี้ก็คุณตัวกับน้อง Meesook นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปทำกิจกรรมอื่นๆต่อก่อนนะครับพอดีวันนี้ก็มีธุระแล้วก็พาน้อง Meesook มาขี่สเก็ตบอร์ดแล้วก็น่าจะกลับไปเตรียมตัวเพื่อเปิดเทอมพรุ่งนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ
บ๊ายบาย